ข่าวชุมชนบ้านฉาง สนับสนุนโดย วงพาณิชย์ค้าของเก่า ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า สี่ แปด สอง แปด สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า แปด สอง แปด สอง ห้า อัชราบิวตี้ช็อป ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง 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 เก้า ศูนย์ สาม แปด หก เก้า ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับนี่ก็คือสื่อสาระของทีมข่าวชุมชนบ้านฉางนะครับวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมารับชมนะครับการแข่งขันฟุตซอลต้านภัยยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับโดยเทศบาลเมืองบ้านฉางนะครับเป็นการจัดการแข่งขันนะครับที่รณรงค์ให้เยาวชนนะครับในการเล่นกีฬาไม่พึ่งพายาเสพติดนะครับก็มีเยาวชนที่ทำการแข่งขันด้วยกันหลายประเภทหลายประเภทด้วยกันนะครับตั้งแต่เยาวชนอายุไม่เกิน สิบสาม ปีนะครับเยาวชนอายุไม่เกิน สิบห้า ปี และเยาวชนอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีนะครับเป็นการแข่งขันประจำปีนะครับของชมรมฟุตซอลบ้านฉางนะครับที่นำโดยคุณสมชายวสุนุนกุลนะครับประธานชมรมฟุตซอลนะครับที่พัฒนานะครับการแข่งขันฟุตซอลนะครับพัฒนาวงการฟุตซอลของจังหวัดระยองเรานะครับแล้วก็เป็นตัวแทนในจังหวัดระยองในการแข่งขันในระดับประเทศต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศในการแข่งขันฟุตซอลเยาวชนต้านภัยยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กันนะครับ
ได้เล่นลุกขึ้นมา มา ซัดด้วยขวาครับเจ้าโฟโอ้โหลูกสามตูถึงหน้า นับไปแล้วครับ โต้กลับนะครับหมายเลขสาม หมายเลขสามซัดด้วยขวาลูกนี้ฉลับผู้สาตูสบาย ออกบอลมาครับตรงนี้ ปล่อยครับ ยังขึ้นบอลได้อยู่ เปิดขึ้นมาหมายเลขสิบแล้วก็เกิดครับเปิดยาวมาที่หมายเลขสาม หมายเลขสามเป็นเบียดแย่งกับหมายเลขยี่สิบแปด หรือไม่ครับตรงนี้ไม่ได้ครับติดหมายเลขยี่สิบสอง หมายเลขยี่สิบสอง หมายเลขยี่สิบสองทำชิ่งไว้แล้วครับเปิดมาเรียบร้อยครับโอ้โห จ่อๆเลยครับโอ้โห
ครับนี่ก็คือกิจกรรมดีๆนะครับที่ชุมชนบ้านฉางได้จัดให้เยาวชนนะครับในการเล่นกีฬานะครับไม่พึ่งพายาเสพติดนะครับแล้วก็พัฒนาวงการฟุตซอลไปในตัวนะครับแล้วก็เป็นการ ส่งเสริมเยาวชนนะครับในการฝึกซ้อมทักษะในการเล่นฟุตซอลนะครับเพื่อ สู่อนาคต ของตัวเองนะครับโอกาสที่จะติดทีมชาตินะครับแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องชุมชนเทศบาลเมืองบ้านฉางก็มาร่วมกันนะครับในการติดตามชมการแข่งขันณสนามแห่งนี้ด้วยดีนะครับนี่แหละครับภาพบรรยากาศนะครับที่ชุมชนบ้านฉางของเรานะครับสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชุมชนนะครับยังไงแล้วนะครับความเคลื่อนไหวของชุมชนบ้านฉางของเรานะครับทีมข่าวชุมชนบ้านฉางจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมรับชมต่อไปนะครับธวรวัฒน์สุขประเสริฐถ่ายภาพเมธานีโด่งดังรายงานสวัสดีครับ